สีเลนะโภคสัมปทาผู้จะมีโภคสมบัติได้ก็เพราะศีล เห็นบ่ อาศัยศีลจึงเอ่ยว่าโภคสมบัติ มันก็เลยมีผู้หนึ่งถามหลวงตา หลวงตาครับ บัดผู้ข้าเจ้าเฮ็ดบ่ดีมาคือรวยแท้เพิ่นว่า คือมีเงินหลายก็ผู้เฮ็ดดี ผู้ให้ทานคู่มือก็คือบ่มีเงินคือเพิ่นเพิ่นว่า อันเพิ่นถามหลวงตาได้นี่ หลวงตาเลยว่าสะอ่อนอยู่บ่ว่า พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้สีเลนะโภคสัมปทา ถ้าทรัพย์สมบัตินั้นได้มาโดยศีล เรียกว่าโภคสมบัติ ถ้าได้มาเพราะความโลภโกงมากอบโกยโกงมา ค้ายาเสพติดได้มาสมมุตินะนะ อันนี้เพิ่นว่าโภควิบัติ เห็นบ่ บ่มีความสุขดอก คือหลวงตา <coughs> คนนครพนมเนาะ เรื่องอยู่นครพนมนั่นนี่หลายปีมาแล้ว เป็นนั่นไหนติ มีปั๊มน้ำมันน้อยๆปั๊มหนึ่ง แล้วก็มีพ่อมีแม่ มีลูกสาวสองคน มีลูกเขยสองคน อยู่น้ำกัน เมื่อค้าขายน้ำมัน เอาไปเอามา ขายยาบ้าบัดนี้ เห็นบ่ เมื่อขายยาบ้ามันก็ได้เงินหลายเสร็จแล้วบัดนี้ เอาไปเอามาบัดนี้มีเงินบางหลายเอาไปเข้าธนาคารบ่ได้ ข้าเจ้าที่ตรวจสอบ เอาไปเฮ็ดจังไดเอาใส่ถุง กระสอบ เอาไปอัดลงใส่ถังไว้ เห็นบ่ อยู่ไปอยู่มาสรุปให้ฟังซะ อันนี้โภควิบัติเป็นอย่างไร เมื่ออยู่ไปอยู่มาก็เลยถูกจับได้ พอจับได้แล้วก็เลยคุยกันระวังพ่อเฒ่าแม่เฒ่าลูกเขยลูกสาว ยกให้เขยใหญ่ เป็นผู้รับ เขยใหญ่ก็ยอมรับไปติดคุกว่าสรุปสั้นๆ เมื่อติดคุกไปติดคุกไปมันนี้กฎแห่งกรรมมันมีอยู่ญาติโยมทั้งหลาย เวลา ผลแห่งกรรมซัวที่ให้นั้น มันวิจิตรพิสดารอีหลีได เป็นนะไดติ เวลา บาปตัวนี้สิให้ผล เมีย ผู้ติดคุกนะ ก็เลยขึ้นใหม่บัด บ่เอาดอกผัวเก่าเพิ่นว่า สิไปเอาผัวใหม่เพิ่นว่า เห็นบ่ ในที่สุด เมียก็ไปมีผัวใหม่ผัวติดคุก พอผัวออกมาบัดนี้ ผัวก็ ไปคุยนำแม่ อันที่เหตุผิดมาพ่อบ่ว่าหยังข่อยบ่ว่าหยัง เลิกซะกับผัวใหม่นะ เฮาอยู่นำกันคือเก่าซะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดบาปมานำกันเฮ็ดผิดมานำกัน ยกให้ข่อยเป็นผู้รับ เมื่อข่อยเข้าไปติดคุกเจ้ามีผัวใหม่ข่อยก็บ่ว่าหยัง แต่ว่าแต่นี่ต่อไปให้เลิกซะอยู่นำกันคือเก่าซะผัวเลยไปเว้าจังซี่ เมียก็ บ่ ผัวเก่าบ่เอาเสี่ยวผัวใหม่ เห็นบ่ เมื่อใหม่มันก็ไปอีกหลายเมื่อก็ไปอีก ไปน้ำใด ก็เว้ายืนยันความเก่า บ่เอาผัวเก่าเสี่ยวผัวใหม่ เจ้าที่ไปใส่ก็แล้วแต่สิไป เห็นบ่ เอาสรุปสาบัน เมื่อมันถึงที่สุดกฎแห่งกรรมที่สร้างมา มันให้ผลเต็มที่บัน ผัวก็เอาปืนไปนำบัน เห็นบ่บัดสุดท้าย เอาปืนไปนำ เมื่อเอาไปหอดไปคุยกับเมีย ตอนเช้าได้นี่ ว่าจังใดเจ้าแหม ข่อยก็มาหาเจ้าหลายเทื่อแล้ว ให้คืนดีกันซะ เจ้าสิว่าจังใดข่อยบ่ถือโทษโกรธเคืองหยังทั้งสิ้น เมียก็ยืนยันอย่างเดียวว่าบ่เอา ว่าจะได้ก็บ่เอาว่าจะได้ก็บ่เอา ในที่สุด เอาคันเจ้าบ่คืน ข่อยไปติดคุกแทนเบิดสุคน เจ้ายังบ่ยอมอยู่ เพราะฉะนั้น ยกเอาปืนออกมาโป้งเดียวตายเลย เห็นบ่ มันนี่พ่อเฒ่ามาใส่พ่อเฒ่าอีกตายอีก แม่เฒ่ามาใส่แม่เฒ่าตายอีก เห็นบ่ น้องน้องเมียมาบัดนี้ ยิงอีกตายสี่ห้าก็ผู้อยู่ในท้อง เห็นบ่ อันนี้ยกมาเป็นตัวอย่างว่าโภควิบัติ